If you do it the way you like, maybe I could wait to touch on you.
When the mama sing us to sleep, but
Now we're stressed out.
One, two, three, four.
Lately, I've been, I've been thinking. I want you to be happier. I want you to be happier.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มไลน์คุณครูไปเปล่าหรือว่าลงในกลุ่มเปล่า
เราก็จะมาแล้วก็จีนะคะ
เดี๋ยวต้องถามคุณครูดู
แล้วก็อยู่ในบ้านตลอดนะคะเพราะโควิดนั่นเองนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมก็ไปดูวิดีโอใบอุ๋งชาแนลได้เลยนะบ๊ายบาย
เรียบร้อยครับแม่
อุ้ยอย่าเล่น เห็นไหมมันติดเอาออกแล้วก็มาจุบตาไหมเนี่ย ตั้งแต่หน้าไป เฮ้ยติดอีกแล้วเอาออกไปเลยนะเลนเล่เอา เขาเนี่ยมันก็มีเป็นสวัสดีค่ะทุกคน หิมะจะขึ้นมา เป็นไง ตลกตัวเอง ถ้าทุกคนชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายคนในไอจีก็บ่มีใจ แต่ได้ไงดีบ่ไม่มีใคร